โอเค กราบสวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ผู้ติดตามทุกๆ ท่านนะคะ มาเจออาจารย์ยโสธรา สิริภาประภากร ในช่อง YouTube Channel แล้วก็เพจ yasothara นะคะ YASOTHARA นะคะ ซึ่งเพจนี้นะคะที่ทำขึ้นมาเนี่ยนะคะ ก็จะมีคีย์เวิร์ดอยู่หลายตัว ไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของการนำเสนอนะคะ เหรียญพระบ้านๆ นะคะ ในแถบอีสานใต้นะคะ พระเกจิอาจารย์ พระเถราจารย์ ตลอดจนถึงรูปหล่อนะคะ รูปหล่อองค์นะคะ พระผงนะคะที่มีเนาะ ไม่ว่าแต่เป็นพระเหรียญพระผงต่างๆ นะคะ ก็จะนำเสนอผ่านช่องทางยโสธราเพจนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นลงทาง YouTube นะคะ ให้เป็นเรคคอร์ดต่อไปด้วยนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นในเรื่องของการนำเสนอนะคะ บทความทางวิชาการ ผลงานทางวิชาการนะคะ แล้วก็งานวิจัยนะคะ งานหนังสือ งานตำรา แล้วก็การบรรยายงานวิชาการ หรือการบรรยายตามโครงการต่างๆ นะคะ ที่เป็นกิจกรรมนะคะ โดยหลักของตัวอาจารย์เองนะคะ อาจารย์ก็จะลงทางเพจเพื่อให้มีการติดตาม เพื่อให้เห็นว่าแต่ละครั้งแต่ละวันนั้นนะคะ อาจารย์ทำอะไรบ้างนะคะ มีไลฟ์สไตล์อย่างไรนะคะ พากิน พาเที่ยว พาชม พาไปเที่ยวปราสาทต่างๆ ตลอดจนถึงมาไลฟ์สดของพระนะคะ นี่แหละนะคะ อาจารย์อยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะ อาจารย์ยโสธราอยู่จังหวัดสุรินทร์ โดยส่วนมากก็จะอยู่ในแถบของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะคะ หลวงปู่สาม อกิญจโนนะคะ หลวงปู่เห อุปกัมโม หรือหลวงปู่บุญส่งนะคะ ตลอดจนถึงหลวงปู่รอดนะคะ หลวงปู่เจียม อติชโยนะคะ แล้วก็หลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะคะ สายกรรมฐานนะคะ หลายรูปหลายองค์นะคะ ที่มาจำพรรษาแล้วก็มาปักหลักอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสุรินทร์เลยนะคะ วันนี้ก็อาจารย์มีเหรียญพระนะคะที่ได้รับนะคะ มาสวยๆ เลยนะคะ อาจจะเป็นเหรียญหลวงปู่ดุลย์นะคะ อตุโลนะคะ จัดสร้างโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ เนื่องในงานทอดกฐินพระราชทานนะคะ ในปีพุทธศักราช 2521 นะ นี่คือองค์นี้นะคะ สี่องค์นี้แท้ ประกันแท้ 100% นะคะ 2521 อาจารย์เกิด 2527 นะคะ ก่อนตั้ง 6 ปีเนาะ ก่อนตั้ง 6 ปี จัดสร้างเมื่อปี 2521 นะคะ จำนวน 10,000 องค์เท่านั้นนะคะ เท่าที่มีก็คือเนื้อทองแดงชนิดเดียวเท่านั้นใน ในการจัดสร้างโดยกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ ทีนี้เรามาดูกันเนาะ เรามาดูกันว่าสี่เหรียญที่อาจารย์ได้มาเนี้ยนะคะ มีรูปร่างหน้าตาอย่างไร อันนี้เราก็แกะให้เห็นกันชัดๆ ไปเลยเนาะค่ะเนาะ โอเค อย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะคะ อันนี้ไม่ผ่านการใช้เลยนะคะ ได้จากของคนในพื้นที่นะคะ ที่เก็บมานานนะคะ ซึ่งมาปล่อยให้อาจารย์เนี่ยนะคะ จำนวนสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญพร้อมกันเลยนะคะ อาจารย์ก็รับเช่ามาเมื่อวานนี้เองนะคะ เอามาเก็บไว้เพราะว่าสวยๆ ของแท้ๆ เนี่ยหายาก ต่อไปนะคะ อาจารย์เพิ่งอายุ 30 นะคะ ต่อไปอีก 5 ปี 10 ปีนะคะ 20 ปี ก็จะมีการหามากขึ้น เพราะว่าทรัพยากรเริ่มลดน้อยลงนะคะ แต่ผู้คนเนี่ยเกิดขึ้นมากมาย แน่นอนอยู่แล้วว่าลูกหลานของเมืองสุรินทร์นะคะ ไม่ว่าแต่แถบอีสานใต้หรือว่าเซียนพระต่างๆ ก็จะเกิดการหานะคะ ก็จะเกิดการขวนขวายหาเหรียญเหล่านี้นะคะ อย่างมากมายเพื่อเอาไว้มาครอบครองนะคะ อันนี้เรามาดูนะคะ อันนี้แท้ๆ เนาะ อันนี้แท้ๆ หลวงปู่ดุลย์ อตุโลนะคะ ของแท้ๆ จะเป็นอย่างนี้เนาะ ค่ะ ฮะ ข้างหลังนะ ชัดไหมเอ่ย ข้างหลังนะคะ ก็จะเขียนว่ากฐินพระราชทานกรมวิทยาศาสตร์ทหารบกนะคะ 2521 นะคะ วัดบูรพารามสุรินทร์นะคะ วัดบูรพารามสุรินทร์เนาะ ค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะ อันนี้อาจารย์มีทั้งหมดสี่เหรียญด้วยกันเนาะ อาจารย์มีทั้งหมดสี่เหรียญด้วยกันนะคะ อันนี้เหรียญแรกเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญที่สอง มาดูเหรียญที่สองสิสวยไหมเอ่ย ก็จะใส่เก็บพระไว้นี่ก็จะใส่ด้วยซองแบบนี้ แล้วก็ซีลเอาไว้ดีๆ นะคะ เพื่อหนึ่งป้องกันการกระแทก การหยิบจับกันต่างๆ นะ ซึ่งอาจจะทำให้เนื้อของพระเนี่ยนะคะ อาจจะมีรอยหรืออาจจะไม่อยู่ในสภาพเดิมนะคะ ไม่มากก็น้อย ดังนั้นก็ต้องมีวิธีในการเก็บพระนะคะ ขั้นพื้นฐานเนาะ อันนี้สวยนะคะ อันนี้สวย เป็นเหรียญที่ยังไม่ผ่านการใช้เลยนะคะ มาแบบไหนก็แบบนั้นเลยเนาะ เก็บไว้ตั้งแต่ 2521 นะ อาจารย์เกิด 2527 สมัยนั้นอาจารย์เนี่ยแทบจะยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยนะคะ จนมาทุกวันเนี่ย อันนี้ก็เพิ่งเห็นว่าที่เก็บแบบสวยๆ เนี่ยนะ ที่เก็บแบบสวยๆ นี่ก็มีด้วยนะคะ อันนี้ใครสนใจนะ ใครสนใจสามารถอินบ็อกซ์เข้ามาได้นะ เดี๋ยวอาจารย์จะเอาไปเข้ากรอบเอาไว้นะฮะ เพื่อให้รักษาเนื้อเอาไว้นะ นะ ใครสนใจนะคะ ในด้านของประสบการณ์ ไม่ว่าแต่หลวงปู่ดูลย์รุ่นใดก็ตามเนาะ ที่ผ่านพิธีการอธิษฐานจิตจากหลวงปู่ แล้วก็ได้รับการอนุญาตนะคะ จากหลวงปู่พ่อแม่ครูบาอาจารย์ นั่นหมายถึงว่าท่านมีความเมตตา <coughs> นะคะ ต่อผู้จัดสร้าง แล้วก็วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นนะคะ ก็อาจจะเป็นสาธารณประโยชน์นะคะ ในการรวบรวมปัจจัยต่างๆ เพื่อสร้างอะไรบางอย่างหรือทำอะไรบางอย่างนะคะ ดังนั้นการอธิษฐานจิตนะคะของหลวงปู่ก็จะเปี่ยมไปด้วยความเมตตาธรรม ดังนั้นที่เราได้รู้ๆ กันนะก็คือพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ เมื่อมีการอธิษฐานจิตนะคะ สิ่งเหล่านั้นก็เกิดการแสวงหา เพราะว่าเหรียญเนี้ยมีทั้งหมด 10,000 เหรียญเท่านั้นเอง อย่างน้อยอยู่กับอาจารย์ 4 เหรียญนะ 4 เหรียญ อีกประมาณ 9,000 กว่าเหรียญนั้นเราไม่รู้ว่าอยู่กับใครบ้าง อาจจะสูญสลายไปบ้าง ตกดงตกดินบ้าง อยู่กับคนบ้าง เก็บโซ้ยบ้าง เก็บขี้เหร่บ้าง แต่ก็มีอยู่ประมาณ 10,000 เหรียญเท่านั้นเองนะคะ ที่ปรากฏเป็นเนื้อทองแดงอย่างเดียวที่ปรากฏในหนังสือหลวงปู่ดูลย์ อตุโล อันนี้เหรียญนี้สวยนะคะ อันนี้เหรียญนี้สวยมากนะ บางคนก็บอกว่า เออ จะเป็นของอาจารย์ yasothara จริงเปล่านะ อาจจะโมเมเอาก็ได้นะ อาจจะโมเมเอาก็ได้ ดังนั้นอาจารย์เวลาถ่ายคลิป อาจารย์ก็เลยไปเลือกเอากล้องที่เป็นกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะ ให้เห็นหน้ากันจะๆ เลยว่าเนี่ยเจ้าของอยู่ตรงนี้นะคะ เจ้าของอยู่ตรงนี้นะ อันนี้ไม่ผ่านการใช้นะคะ ให้ได้เห็นทั้งหน้าของอาจารย์ไปด้วย แล้วก็เห็นเหรียญพระไปด้วยนะคะ จะได้โอเคเนาะ โอเคนะคะ นี่ อันนี้ไม่ผ่านการใช้เลยทุกเหรียญทั้งหมด 4 เหรียญ สวยงามมากนะคะ มีบารมี มีประสบการณ์ เหมาะแก่ข้าราชการ ทหาร ตำรวจ พ่อค้าประชาชน หรือคนเดินทาง ตลอดจนถึงลูกหลานชาวจังหวัดสุรินทร์นะคะ ก็จะได้รับประสบการณ์ ไม่ว่าแต่ทางอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็เรื่องรถเรือ รถหายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่รอดปลอดภัย หรือไม่ว่าแต่จะเป็นในเรื่องของความเมตตามหานิยม หรือการเดินทางไปทำงานต่างประเทศนะ ผู้คนก็ที่มีองค์หลวงปู่อยู่ก็ได้อธิษฐานนะคะ ขอเมตตาธรรมของท่านคุ้มครองรักษา ก็ปรากฏว่าได้มาเล่าสู่กันฟังนะว่าประสบพบเจอปรากฏการณ์สิ่งเหนือธรรมชาติอย่างไร บางคนก็ตกงานนะ อธิษฐานจิตต่อองค์ท่านก็มีงานมีเงินเข้ามา ได้ทำนู่นทำนี่จนสามารถ สร้างเนื้อสร้างตัวได้นะคะ จนมีความสะดวกสบายนะคะ จากคนที่ไม่มีอะไรเลยนะคะ จากคนที่ตกต่ำมากก็กลายมาเป็นคนที่พอได้จับเงินหมื่นเงินแสน แตะไปถึงเงินล้านได้ แล้วก็จากนั้นก็มามีรถมีเรือทำมาหากินประกอบสัมมาอาชีพก็ร่ำรวยกันหลายคน อันนี้ก็คือบารมีของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะคะ นะ บารมีของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนะฮะ ที่ทำให้ข้าราชการทหารตำรวจเนี่ยรู้สึกว่าต้องเดินทางไปต่างพื้นที่นะคะ ยามกลางค่ำกลางคืนนะ ปืนผาหน้าไม้ต่างๆนะ เหล่านี้นะคะ ดังนั้นพลังจิตหรือการอธิษฐานจิตของพระอรหันต์หรือพระอริยสงฆ์เนี่ยที่อธิษฐานเนี่ยล้วนแล้วแต่ป้องกันมีพุทธคุณ 108 เนาะ ถ้าพูดไปนะ มันไม่ใช่ด้านใดด้านหนึ่งนะ เป็นพุทธคุณ 108 เลยนะฮะ ตอนนี้มันก็